สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ ทำไมเราต้องไปดูคลิปของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กหรือว่าช่องใหญ่ วันนี้ไนท์มีคำตอบค่ะ ทำไมเราต้องไปดูคลิปของคนอื่น อันดับแรกสิ่งสำคัญคือ เพื่อเป็นการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น Facebook เขาชอบการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเนาะ คือมันก็มีแต่ข้อดีนะ มีข้อดีทั้งกับเราเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับเรา และก็คนที่เราไปปฏิสัมพันธ์ด้วยแบบนี้นะ คืออันนี้คือข้อแรก ข้อ 2 คือ เมื่อเราไปดูคลิปของคนอื่นแล้วเนี่ย เราอาจจะปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้ หรือพูดง่ายๆคือ เมื่อเราทำคลิปเยอะๆเนี่ย บางทีเราอาจจะตันเนาะอาจจะตันเราคือหาคอนเทนต์ไม่ได้ เราต้องไปหาไอเดียต่างๆเนี่ยจากคลิปของคนอื่น เพื่อนๆคนอื่น พูดง่ายๆคือเราไปลอกเลียนแบบ แต่การลอกเลียนแบบเนี่ยคือเราไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ 100% อยู่แล้ว เพราะว่าเรามาทำคลิปเป็นต้นฉบับของเราเอง เราแค่ไปหาไอเดียจากคลิปของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นช่องใหญ่ๆ ช่องดังๆ หรือว่าช่องเพื่อนๆของทุกคนเนี่ย เราสามารถหาไอเดียต่างๆได้จากเพื่อนๆทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าแต่ละช่องเนี่ยเขาก็มีไอเดียในการทำคลิปต่างๆเนี่ยแตกต่างกันออกไปเนาะ คือสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าสำหรับไนท์นะบ่อยบ่อยที่ไนท์ไปดูคลิปของคนอื่นเสร็จเนี่ยคลิปนี้น่าสนใจนะไนท์ได้นำมาปฏิบัติ หรือว่านำมาทำคลิปเป็นคลิปของฉบับของไนท์คือเป็นการเป็นคำพูดเป็นการอะไรอธิบายนู่นนี่นั่น ตามภาษาไนท์ดังนั้นข้อดีเนี่ยข้อดีมีข้อดีไม่ว่าจะเป็นการปฏิสัมพันธ์คือโอเคดีอยู่แล้วดีอยู่แล้ว เป็นการปิ๊งไอเดีย เป็นการกระตุ้นไอเดีย เป็นการก๊อปปี้ไอเดียก็พูดได้ไม่ได้เป็นการก๊อปปี้หรอกก๊อปปี้ไม่ได้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือเราแค่ไปเขาเรียกไปดูเพื่อมาปรับใช้แล้วก็นำมาทำคลิปเป็นของตัวเอง เพื่อนๆคะลองไปดูคลิปของคนอื่น ว่าตอนนี้กระแสอะไรของเขามา หรือว่าเทคนิคอันนี้ดี หรือว่าอันนี้ข้อห้าม หรือว่านู่นนี่นั่น เพื่อนๆขาเพื่อนๆไปดูเสร็จก็นำมาปรับ ได้นำมาปรับใช้กับช่องของตัวเอง แล้วก็นำมาทำคลิปเพื่อที่จะแชร์ เป็นฉบับของตัวเองค่ะ นี่เลยค่ะข้อดีของการไปดูคลิปของเพื่อนๆคนอื่น นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์ให้กับ Nai Sweden ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ